ในวันนี้ครับเราจะมาฝึกกำลังขากับคาราเต้กันนะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Karate Kick นะครับ เราจะมาทำการฝึกกำลังขาด้วยการกระโดดเตะแบบนี้ นี่ ไม่ได้กระโดดแค่ยืนเตะเฉยๆเพื่อนเตะเพื่อนได้ไหม เพื่อนมานี่ก่อน โอ้เตะแรงมาก นี่ อย่าแย่งเราสิอือเตะเราได้เงินนะฮะ เก็บเงินมา แล้วก็เตะอีกทีหนึ่งอื้อไม่โดน ขาสั้นไปนิดนึง อือเตะหุ่นฝึกก่อน หุ่นพวกนี้นะครับเลเวลหนึ่งเราเตะสบาย นี่ เก็บเงินมา ส่วนตรงนี้เป็นท่อนไม้เลเวลสาม อื้อไม่ถึง นี่ โอ้ไม่ไป เลเวลสามเตะไม่ไปเอาไปแล้ว เตะหลายทีหน่อย แต่ไม่ได้เงินฮะ แสดงว่ากำลังยังไม่ถึงใช่ไหม power ของเราตอนนี้คือหนึ่งได้เงินมาหกร้อยกว่าบาท โอ้ กระโดดเตะสองขา ขาคู่ เออไม่ถึงเออเราสามารถเตะได้สามระดับนะครับ ยืนเตะเฉยๆอย่างนี้ กระโดดเตะแบบนี้ หรือว่ากระโดดเตะมาแบบไกลๆเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องชาร์จก่อน วิ่งไปไกลๆ เออไม่ขึ้น <laughs> ต้องมี speed นิดนึง เออทำยังไงเนี่ย เมื่อกี้ยังเตะได้อยู่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นการเตะค้าง เออ เออ นี่นี่นี่ เตะได้สามระดับนะฮะ เราได้เงินมา มีรองเท้าอยู่ตรงนี้ รองเท้า อ๋อ เปลี่ยนรองเท้าเพิ่มกำลังเตะ คู่แรกคือ เจ็ดพัน บวกห้า power บวกเงินสิบ อ๋อ นี่ Robux อันนี้คือ Robux ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ซื้อไงเนี่ย อ๋อ มันทับกันอยู่ ฝึกกำลังขา ไม่ต้องหลบเลย อย่าหลบนะ หลบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะนายคือหุ่น อื้อ เตะยาวเลยได้ไหม โอ้ ของเพื่อน อือนี่ เหมือนเลเวลอื่นถ้าเกิดเตะไปแล้ว คือเราจะไม่ได้เงิน อันนี้เลเวลสอง เลเวลสองเตะไม่ไปเลย เออ เออสามครั้งถึงไป แต่ไม่ได้เงิน ทำไมเลเวลหนึ่งมันดูหนักกว่าเลเวลสองเลเวลสามเนี่ย หุ่นใหญ่กว่า อือ อือเตะรัว เตะเร็ว ไปให้หมด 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 ฝึกกำลังขากับคาราเต้ด้วยการเตะหุ่น อ๋อ อัปเกรดอันนี้ได้ด้วย speed ระยะ แล้วก็ power แต่เดี๋ยวก่อนรองเท้าผมซื้อไม่ได้อะไม่มันกด กดไม่ไปเลย อันนี้คือซื้อเงิน อ๋อ มีคูณสองเงินด้วยแปดสิบห้า Robux ก็ไม่แพงนะ อันนี้คูณสามเงิน เอามา แต่ปัญหาคือซื้อพวกนี้ไม่ได้เลย มันซื้อไม่ได้เป็นเพราะอะไร อ้าว นี่ไงซื้อได้แล้ว fail ทำไม fail ล่ะ อ่ะโอเค ซื้อได้แล้วฮะ <laughs> นี่เปลี่ยนรองเท้าใหม่ รองเท้าสีฟ้า เตะแรงขึ้น กระเด็นไปนู่นเลย เลเวลสองเลเวลสามได้ยัง อันนี้เลเวลสามเฮ้ยเพื่อนอย่าแย่งสิ เลเวลสองได้แล้ว เลเวลสองมา นี่คือคูณสามเงินแล้วใช่ไหม คูณสองคูณสามแล้วนะฮะ อืออือ เตะไปเหมือนมันแหลก อือ เอ้ย เกมแหลกอีกแล้ว รองเท้าใหม่แล้ว แรงกว่าเดิม แรงกว่าเดิม รัวๆไป เตะแล้วได้เงิน เฮ้ย แต่เงินมันขึ้นช้านะฮะ นี่ขนาดคูณสองคูณสามแล้วนะ ทำไมมันยังช้าอยู่ เหมือนไม่ค่อยคูณเท่าไหร่ เลเวลสอง เลเวลสอง เงินเท่ากันไหมเนี่ย เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลย ข้างนอกมีโซนต่อไปด้วย เป็นในเมือง ใช้สี่หมื่น โอ้โห ใช้เงินซื้อรองเท้า ปลดล็อกด่าน แล้วก็อัปเกรดพวกนี้ เราอัปเกรดก่อนดีกว่า เพิ่มระยะการเตะ เพิ่ม power power มา โอ้โห ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ อือ อือ อัปเกรดต่อ อ่า ระยะ ระยะการเตะ ตอนนี้ power สี่ แล้วดาวนี่คืออะไร อ๋อ rebirth เป็น rank หนึ่งแสน ได้เลย ตอนนี้เพิ่งจะสองพัน <laughs> ซื้อรองเท้าไม่ได้ โอ้ อะไรกันเนี่ย รองเท้า จะซื้อไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเลเวลเท่าไหร่ ต้นไม้ อื้อ เฮ้ย ไม่ได้เงิน กวาดเรียบทั้งโรงฝึก อื้อ อืม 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 กวาดทุกแถว กวาดทุกแถว มา อ่าฮะ มา speed เพิ่มอีกหนึ่ง อืม speed สามขีดละ มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นเลยนะ ผม ผมไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเร็วขึ้นเลย ตั้งแต่อัปเกรดมา รองเท้าเอ่ย Robux เอ่ย อัปเกรด speed เอ่ย เออ speed เร็วขึ้นหน่อยนึง เหมือนจะเร็วขึ้นหน่อยนึง มีออร่าด้วยที่เท้า แต่เงินมันไม่เห็นคูณเลยอะ ผมว่า Robux ไม่ทำงานแน่เลย มันน่าจะคูณเยอะกว่านี้นะ อ่ะ เตะไป ฟาร์มไป ข้างนอก ไปข้างนอกเท่าไหร่นะ สี่หมื่น rebirth แสนหนึ่ง โอ้โห จะฟาร์มวันไหนเสร็จเนี่ย ดูต้นไม้หน่อย เซิร์ฟ วี ไอ พี ก็ไม่มีนะฮะแบบนี้ โอ้ เพื่อน โอ้ อ่า นี่ไง ต้นไม้ได้แล้ว อืม เออ เขาซื้อรองเท้ากันไหม ผมว่าน่าจะซื้อไม่ได้ คือได้แค่คู่นี้คู่เดียว ใช่เหมือนกัน เหมือนจะซื้อไม่ได้ เหมือนมันบั๊กไงก็ไม่รู้นะฮะ กดอะไรก็ไม่ไปเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ เตะวน นี่ <laughs> ท่าใหม่ เตะค้างแล้ววนไป อื้อ แต่ได้แค่ต้นเดียว เฮ้ย เพื่อน เนี่ย รองเท้าเหมือนกันหมดเลยฮะ เหมือนกันหมดเลยรองเท้า <laughs> ซื้อได้ไหม คู่สองหมื่น โอ้ ทำยังไงเนี่ย มันกดไม่ไปอ่ะ ซื้อไม่ได้ สามหมื่นแปด เอาละครับ จะสี่หมื่นแล้ว จะได้ออกไปนอกเมืองแล้ว สี่หมื่นแล้ว เราฝึกในนี้จนแข็งแกร่งนะฮะ เตะพวกหุ่นต้นไม้ คราวนี้ออกไปนอกเมืองเจอของจริง เอ๊โอ้โห ปั๊มน้ำของเขาอยู่ดีๆ <laughs> อ๋อ ไม่ไป เลเวลแปด ไม่ไป อันนี้ป้าย เลเวลห้า โอ้ย ไปไปไป ป้ายเตะได้ ผมเตะป้ายไปหมด มาเอาแล้วตำรวจด้วย เออ ป้ายใครก็ไม่รู้ <laughs> เขาตั้งเอาไว้ของเขาดีๆ ไปเตะหมด โอ้ยเงิน เลเวลแปดยังไม่ได้ ลด เลเวลสามสิบสี่ เตะอะไรได้อีกบ้าง ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้ เออ เฮ้ย สิบสาม เราเตะได้เฉพาะเลเวลห้า ของเตะมีน้อยมากตรงนี้ อือฮึ อือฮึ อืม สิบสาม สิบสามไม่ได้ ถังขยะไม่ได้ เนี่ย ตรงนี้น่าจะฟาร์มง่ายสุดแล้วฮะ ในโรงฝึกกับต้นไม้ ตรงนี้เลเวล เลเวลสามใช่ไหมต้นไม้ ข้างนอกสิบสาม ไม่สามก็ห้านะฮะ น่าจะห้ามากกว่า สามคือเสาไม้ ฟาร์มตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลองดูรองเท้า มันกดตรงไหนถึงจะไป <laughs> มันไม่ไป หรือว่ามันมีปุ่มอะไรที่ผมมองไม่เห็น กดตรงไหน สองหมื่นนี่ไง เรามีแล้วสองหมื่น แต่ไม่สามารถซื้อได้ ถึงคุณมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้ อ่ะ หน้า ยู ไอ ซ้อนกันหมด มาอัพอันนี้ดีกว่า อัพ power อือฮึ power ต่อไปคือ สองหมื่นห้าพัน อาจจะต้อง rebirth แต่ว่า rebirth นั้นแสนหนึ่งเลยนะ แล้วเราจะได้อะไรบ้าง rebirth เออ มีบอกไหม ได้อะไร อ๋อ บวกสิบห้า power โอ้ rebirth ทีหนึ่งได้สิบห้า power เลย อ๋อ ได้ได้ได้แสนหนึ่ง มาฟาร์มก่อน เอาละครับ ผมฝึกเตะต้นไม้นะครับ จนได้มาแสนหนึ่งนะฮะ เราจะมาลองดูว่าแสนหนึ่งการ rebirth นั้น จะทำให้เราได้อะไรบ้างนะฮะ และอะไรจะหายไปบ้าง มาลองดู แสนหนึ่ง คือไม่มั่นใจเลยใน map นี้ ปุ่มก็กดไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ แต่ได้สิบห้า power นะฮะ เงินกับ power เก่าจะอยู่ไหม กด สิบห้า เฮ้ย อยู่ อ้าว คือเสียแค่เงินอย่างเดียว แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยน rank อย่างนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการ rebirth นะ อันต่อไปแสนห้า ก็ไม่เยอะ แสนหนึ่งเรายังเตะได้ แสนห้าทำไมจะไม่ได้ <laughs> ผมว่าตรงนี้ฟาร์มง่ายสุดแล้ว คือมันอยู่ใกล้กันไง เตะไปเรื่อยๆ โอ๊ย เตะสองขา เตะสองขา <laughs> นี่ นี่ ไม่พอใจใครให้เตะสองขานี่ เออ เตะขาคู่ เตะขาคู่สิ เตะไง อ๋อ นี่นี่นี่ นี่ ขาคู่เลย เออ เอ เอ๊ะ แล้วของที่ให้เตะมันมีเยอะกว่านี้ไหม อันนี้เท่าไหร่ สามสิบสี่ คือถ้าเกิดผม rebirth เลื่อน rank ครั้งต่อไปเนี่ย คือเตะได้หมดเลยนะ เพราะว่าสูงสุดที่เห็นคือเลเวลสามสิบกว่า อ๋อ มีโซนตรงนู้นด้วย เท่าไหร่ ใช้เงินเท่าไหร่ แสนหนึ่งแสนหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นปลดล็อกโซนก่อน ปลดล็อกโซนแล้วก็ไปฟาร์มตรงนู้น เก้าหมื่นนะฮะ อือฮึอืม อ่ะ ไปดูโซนใหม่ มีของอะไรให้เตะบ้าง จะเหมือนเดิมไหม ปลดล็อก อ้าว ไม่ใช่เหรอ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ล้านหนึ่ง <laughs> ตาลาย เตะเยอะแล้วตาลาย ตัวมันเล็กไง ซูมเข้าไปก็ยิ่งเล็กกว่าเดิมอีก อืม เริ่มเมื่อยขาแล้ว ไม่สิ <laughs> เริ่มเมื่อยแขนแล้ว คนเล่นเนี่ยเริ่มเมื่อยแขนแล้ว กระโดดไปกระโดดมา โอเค เรียบร้อย แสนห้า rebirth Pro Kicker อือบวกมาอีกสี่สิบ เอออ้าวติดรถ อือเตะออกไปเลย พลังเยอะสักอย่าง นี่ เฮ้ย ฮู้ <laughs> นะรถคันใหญ่ ตรงนี้ เตะได้แล้วใช่ไหม โอ้โห รถหกล้อ ปิว อือเตะอะไรได้อีก รถตำรวจ ขอโทษนะครับ ผมแค่จะลองดูนะครับ อือโอ้โหท่าสวยมาก โอ้โห คือปลดล็อกท่าได้ด้วยนะฮะ อ่ะ โอเคครับ นี่คือ Karate Kick Simulator นะฮะ ฝึกพลังเตะนะครับ